เรากลับเข้ามาสู่ในช่วงที่2นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณประจวบเกี่ยวกับเส้นทางสู่อาชีพของการเป็นทนายความนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับคุณประจวบเป็นยังไงบ้างครับการเป็นทนายความลำบากยากเย็นมากขนาดไหนครับ
ถามว่าคนที่ประกอบอาชีพทนายความนะครับอาจารย์
ครับ
ถือว่าเป็นผมถือว่าเป็นการอาชีพที่เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
ครับ
จากสถิติของผู้ต้องหานะครับ ท่านผู้ชมครับทั่วประเทศเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ผมเองเนี่ย เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นทนายความโดยเฉพาะนะครับ เหตุที่เป็นทนายความเนี่ยเนื่องจากเจอด้วยตัวเองเลยครับอาจารย์ สมัยที่ผมเป็นเด็กเจอเหตุการณ์ด้วยตัวเองเลยครับ
อ๋อเจอเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ครับ
ขออนุญาตเล่าท่านผู้ชมก็คือที่บ้านคุณพ่อเนี่ยนะครับ ต้มเหล้าเถื่อนนะฮะ
อ๋อครับ
ตามบ้านนอกนะครับอาจารย์แล้วปรากฏว่า พอถูกจับเนี่ยนะครับ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายไม่ได้สมประกอบเหมือนคนทั่วไปนะครับแต่ปรากฏว่าพอถูกดำเนินคดีอาญาแล้วเนี่ย
ครับ
จำโทษจำคุกแค่1 เดือนครับอาจารย์
ครับ
แล้วไม่มีการรอการลงโทษตอนนี้นี่เราไม่มีทนายความครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ มันยุติธรรมหรือยัง
ครับ
นะครับ มันก็เลยทำให้เราอยากเป็นทนายมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับอาจารย์ครับ
อืม
แล้วก็พอได้รับโอกาสจากทาง T-News เนี่ยก็ต้องรู้สึกดีใจมากนะครับเพราะว่าเราถือว่าเมื่อครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมนี่คิดว่า ความสุขของการเป็นผู้ให้นี่นะครับมันมีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับ
ครับ
ผมเห็นว่าในตลอดวิทยเวลาที่ผมประกอบอาชีพทนายความเนี่ยมีคนที่เขาขาดโอกาสนะครับ มันปรากฏว่าคนจนนี่นะครับได้รับความยุติธรรมน้อยกว่าคนรวยนะครับเพราะนั้นเมื่อทาง
อืม
T-News และอาจารย์ให้โอกาสนี้ผมรู้สึกดีใจว่าเราอยากจะมาจัดรายการที่ทำยังไงให้ท่านผู้ชมนะครับที่เป็นคนที่ไม่มีโอกาสนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับไม่มีโอกาสได้รู้จักทนายที่มีชื่อเสียงนะครับไม่มีโอกาสเข้าถึงโอกาสนั้นเนี่ย
ครับ
ได้รับโอกาสนะครับเป็นรายการหมอกฎหมายก็คือรายการเนี้ย ทนายก็คือเหมือนหมอนะเขาเรียกว่าหมอความนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็ทนายหน้าจอก็หมายความว่าบางท่านเนี่ยตอนนี้ท่านอาจจะมีปัญหาในทางคดีอยู่นี่นะครับไม่รู้จะปรึกษาใคร
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ถ้าเป็นที่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชม ทันทีที่ท่านเข้าไปที่สำนักงานเนี่ยครับเหมือนกับท่านเข้าไปที่คลินิก
ครับ
หรือว่าไปที่โรงพยาบาล
อืม
ไม่เสียตังค์ไม่มีนะอาจารย์
ครับ
โดนฮะเข้าไปก็โดนละ
อ่าฮะ
เช่นเดียวกันครับอาจารย์ทนายที่กรุงเทพหรือว่าที่มีชื่อเสียงนี่นะครับก็ทันทีที่ท่านเข้าไปใช้บริการเขาก็จะตั้งเวลาละ
นับเป็นนาทีเลย
นับเป็นนาทีครับอาจารย์นาทีละกี่พันก็ว่าไป
ครับ อ๋อครับ
อย่างระดับท่านประธานระดับผมเนี่ยก็หลายพันนะฮะต้องเรียนอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า
ก็หลายพันนะอ๋อฮะ
พอถึงจุดหนึ่งที่อาจารย์ให้โอกาสนี้เราก็รู้สึกว่า เราอยากจะคืนอะไรให้กับสังคมนะครับ
อ๋อครับเป็นความตั้งใจที่ดีมาก
เพื่อถือว่าเป็นวิทยาทานมอบให้กับท่านครูบาอาจารย์ที่เป็นสถาบันที่เราได้รับการอบรมสั่งสอนมา
ครับ
ท่านบอกว่านักกฎหมายที่ดีนี่นะครับก็ควรจะให้ความยุติธรรมกับคนในสังคมนะครับแล้วก็วันใดที่เรามีโอกาสก็ควรจะให้โอกาสนั้นให้กับคนที่เป็นผู้ยังไม่มีโอกาสนะครับนั่นคือวัตถุประสงค์
และถ้าจะเป็นนักกฎหมายต้องทำยังไงครับ
นักกฎหมายนะครับอาจารย์ผมเรียนว่า
ครับ
บางคนเนี่ยเรียนกฎหมายมาเนี่ยด้วยความที่เขาได้รับการปลูกฝังมานะครับตั้งแต่เด็กว่า ลูกนะลูกไปเรียนหนังสือเนี่ยให้เรียนสูงๆนะครับอาจารย์
ครับ
จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ แต่ว่ากับตัวนักกฎหมายเองเนี่ยผมตอนนี้เนี่ยมีจำนวนทนายความนี่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีคนที่จบกฎหมายแล้วไม่ประกอบอาชีพทนายความก็เยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เห็นว่านักกฎหมายเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางนักกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องไปเรียนนะครับในระดับม.ปลายนะครับอาจจะเรียนทั้งสายวิทย์ก็ได้นะครับสายศิลป์ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปเรียนในชั้นปริญญาตรีนิติศาสตร์นะครับ
ครับ
ซึ่งปริญญาตรีนิติศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยทั้งภาครัฐและก็เอกชนเนี่ยนะครับมีเปิดกันเป็นจำนวนมาก
เห็นดังๆต้องเป็นจุฬาธรรมศาสตร์
ฮะคือถ้าเป็นเดิมนี่ก็เป็นจุฬาธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์แต่ว่าถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเป็นทั่วไปก็คือรามคำแหงนี่จะเยอะมากนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ถ้าไปดูสถิติของผู้พิพากษาหรือว่าพนักงานอัยการนะครับที่ทนายความเนี่ยที่รามคำแหงก็จะค่อนข้างเยอะ
ครับ ศิษย์เก่ารามคำแหงทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยที่เป็นเอกชนนะครับแล้วก็ที่เป็นจากวิทยาลัยครูเลื่อนมาเป็นมหาวิทยาลัยก็เปิดคณะนี้ค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักกฎหมายเมื่อคุณไปเรียนจบปริญญาตรีปั๊บเนี่ยนะครับก็ต้องไปอบรมวิชาว่าความ
อืม ครับ
หน่วยงานที่เป็นคนจัดก็คือสภาทนายความครับอาจารย์
วิชาว่าความหมายความว่าเพื่อจะมุ่งมั่นให้เป็นทนายความ
ใช่ครับอาจารย์
ต้องมีใบอนุญาตครับ
ใช่ครับ มันเหมือนกับใบอนุญาตขับขี่อาจารย์
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณขับรถเป็นแล้วจะขับได้เลยคุณต้องมีใบอนุญาต
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยผิดกฎหมายนะครับทนายความก็เช่นเดียวกันฮะมีพรบทนายความที่กำกับดูแลครับอาจารย์
อืม ครับ
ว่าคุณจะต้องผ่านการอบรมทนายและมีใบอนุญาตนะถึงจะว่าความที่ศาลได้เพราะว่าการว่าความที่ศาลเนี่ยอาจารย์ถ้าเป็นเรื่องคดีอาญาเนี่ยมันโทษถึงประหารชีวิตมี
ครับ ครับ
นะครับถ้าเป็นเรื่องคดีแพ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันเป็นเรื่องที่การยึดทรัพย์สินเนี่ยมีมูลค่าหลายล้านก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะต้องว่าความได้เพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยกำหนดว่าจะต้องมีใบอนุญาตว่าความนะครับเพราะนั้นก็จะต้องไปอบรมทนายความเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ปีนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็จะได้ใบอนุญาตทนายความมีการสอบนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยจะเป็นทนายความได้
ครับ
ครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเรียนกฎหมายมาแล้วไม่ได้ประกอบวิชาชีพทนายความก็มี
ครับ
นะครับอาจจะไปเป็นนิติกรนะครับสอบนิติกรประจำหน่วยงานราชการต่างๆซึ่งมีทุกหน่วยงานนะครับก็จะเป็นเรื่องของการดูร่างสัญญานะครับดูร่างสัญญาต่างๆนะครับว่า มีสัญญาอะไรที่ขัดกฎหมายไหมนะครับที่ถูกระเบียบไหม
คือเป็นนักกฎหมายเป็นนิติกรพนักงานด้านกฎหมายของบริษัทหรือภาครัฐอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์นอกจากนั้นก็ยังไปประกอบอาชีพเช่นพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งตรงนี้รับนิติศาสตร์นะครับ
แต่ถ้า ครับ อ๋อครับ ครับ
ไปสอบเป็นปลัดอำเภอนะครับ
ครับ
ก็เป็นนิติศาสตร์นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยมุ่งที่จะเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการนะครับนักกฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสักน่าจะ90%มั้งครับอาจารย์ว่าเมื่อคุณเรียนกฎหมายแล้ว
ครับผม ครับ
การรับราชการเป็นผู้พิพากษานี่เป็นเกียรติ
ครับ
แก่วงตระกูล
เป็นเป้าหมายสูงสุดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับนี่คือนักกฎหมาย
อืม
90% เลยนะครับที่เห็นว่าเป็นเกียรติแก่
ครับ
แก่ชื่อเสียงวงตระกูลนะครับเพราะถือเป็นการทำในนามพระปรมาภิไธย
ครับ อ๋อครับ
ของพระมหากษัตริย์
เคยได้ยินนะครับว่าความในนามหรือพิพากษาในนามพระปรมาภิไธยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าถ้าดูตามประวัติศาสตร์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับผู้พิพากษานี่นะครับถ้าท่านดูหนังจากวงมันจะเห็นชัดเลยอาจารย์
ครับ ครับ
เมื่อใครกระทำความผิดนะครับมีการจับได้พระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะเป็นคนพิพากษา
ครับ
ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยนะครับก็คือ เอาไปตัดหัว
เปาบุญจิ้นฮะเปาบุญจิ้น
เสียบประจาน
อาครับ
นี่คือเรื่องจริงครับ
อืม
ครับครับ
ที่เราเห็นมีการลำดาบเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอันนั้นคือหนังเนี่ยเขาทำมาจากประวัติศาสตร์นะครับมีดาบ1ดาบ2ดาบ3นะครับต้องไปนั่งปักหลักแล้วก็เอาพนมมือเอาดอกบัววางนะครับแล้วก็มีการรำแล้วก็ตัดหัว
อาใช่ใช่ครับ ครับครับ ครับ
นั่นก็คือการพิพากษาโดยพระมหากษัตริย์หรือว่าเจ้าเมืองในขณะนั้นครับ
อืม ครับครับ
เพราะนั้น 90% เลยเห็นว่าการไปทำงานเป็นผู้พิพากษาเนี่ยเป็นเกียรติประวัติแก่ครอบครัวนะฮะ
อ๋อครับ
ถือว่าเขาเรียกเลยเรียกท่านนะครับทุกคนก็เลยเรียกท่านนะครับแล้วก็เป็นการทำในนามพระมหากษัตริย์
แสดงว่านักศึกษากฎหมายที่เรียนจบแล้วนะครับเรียน4ปีไม่ว่าจากสถาบันใดก็ตาม
ครับ ครับ
เมื่อเรียนจบแล้วเนี่ย มากกว่าครึ่งหรืออาจจะถึง
ครับ
90%
ครับ
ก็มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้พิพากษา
ใช่ครับ
หรืออาจจะเป็นทนายความหรืออาจจะเป็นอัยการ
ใช่ครับใช่ครับคือเป้าหมายหลักเนี่ยก็คือเป็นผู้พิพากษาก่อนนะครับ
ก็ได้ นะครับ ครับ
ถ้าไม่ได้เนี่ยบางคนก็คิดว่าเป็นอัยการก็ได้ก็ถือว่าเป็น ถ้าพูดถึงเรื่องค่าตอบแทนเนี่ยก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับอาจจะเท่ากันด้วยซ้ำในปัจจุบันนะครับ
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าเป็นอัยการก็คือเป็นทนายความของแผ่นดิน
ครับ
แต่ถ้าเกิดอาชีพทนายความอย่างผมนี่นะครับก็ถือว่าเป็นทนายความทั่วไปเป็นทนายความของเอกชนนะฮะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเมื่อทุกคนมุ่งที่จะไปเป็นผู้พิพากษาแล้วเนี่ยมันเหมือนการจราจรที่ช่องแคบช่องการจราจรมันลดลงอาจารย์
อ๋อครับครับ
มันเลยเป็นคอขวด
คอขวดแล้ว
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนผู้ที่สอบได้นี่แค่ประมาณ40คน
อ๋อ
ในขณะที่ผู้ที่ไปสมัครสอบนี่หลายพันครับอาจารย์ ใช่ครับเป็น
4,000 กว่าคน
4,000ได้แค่ 40
สี่
ใช่ครับ
เองนะครับ
ครับ
ได้แค่ประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาเรียนทนายความก็เลยกลายเป็นว่าเป็นผู้ที่ผิดหวังจากการสอบผู้พิพากษาสอบอัยการเนี่ยครับอาจารย์มันก็เลยเห็นว่า
ครับ อืม
เราเนี่ยผมเนี่ยนะฮะอาจารย์ผมมีสิทธิ์ที่จะสอบผู้พิพากษานะครับแล้วก็อัยการเพราะว่าผมนี่จบเนติบัณฑิตไทยสามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะสอบได้
ครับ ครับ
แต่ผมไม่ได้เคยคิดจะสอบไม่ได้หมายความว่าอาชีพเหล่านั้นมันยังไงนะฮะอาจารย์แต่เรารู้สึกอย่างที่ผมบอกว่าผมเองเจอมากับตัวเองเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกยังมีประชาชนอีกมากเลยนะครับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
เพราะเขาเข้าไม่ถึง
ครับ
นะครับทนาย